สวัสดีครับ รามเกียรติ์เล่าเรื่องครั้งที่ ยี่สิบสี่ พระลักษมณ์ยังไม่รู้กลลวงของหนุมาน หนุมานบอกให้ทศกัณฐ์เป็นแม่ทัพใหญ่ หนุมานเอากล่องดวงใจของทศกัณฐ์ยื่นให้พระราม ทศกัณฐ์วิงวอนให้หนุมานคืนกล่องดวงใจ ทศกัณฐ์โศกเศร้า กล่าวสั่งเสียนางมณโฑและอาลัยกรุงลงกา หนุมานขยี้ดวงใจทศกัณฐ์ ชีวิตของทศกัณฐ์ก็ดับสิ้น ชัยวัฒน์ศรีแก้ว สืบค้นรวบรวมเรียบเรียงและให้เสียงอ่าน ฝ่ายพระลักษมณ์ทั้งโกรธและประหลาดใจที่หนุมานไปเข้าฝ่ายทศกัณฐ์ จึงตรัสสั่งให้สุครีพและนิลนนท์นำความไปทูลพระราม ส่วนพระองค์ทรงตั้งกองทัพรออยู่ที่สนามรบ เมื่อพระรามทรงฟังคำทูลจากสุครีพและนิลนนท์ก็ทรงทราบว่าเป็นกลอุบายของหนุมาน พระลักษมณ์ไม่ทรงทราบจึงทรงพระพิโรธ พระรามจึงสั่งสุครีพและนิลนนท์ว่ากลับไปบอกพระลักษมณ์ให้รอทัพไว้ก่อน และพระองค์จะยกกองทัพออกไปสมทบ และทรงคิดว่าหนุมานใช้กลลวงเพื่อเอากล่องดวงใจของทศกัณฐ์ แต่เมื่อพระลักษมณ์ไม่ทรงทราบ พระองค์จึงต้องรีบยกทัพไป ไม่เช่นนั้นพระลักษมณ์อาจจะสังหารหนุมานได้ พระองค์จึงสั่งให้ชมพูพานไปจัดเตรียมกองทัพ เมื่อพร้อมแล้วพระรามก็ยกกองทัพออกจากพลับพลาไปสู่สนามรบ และไปหยุดรถเคียงคู่กับรถของพระลักษมณ์ เมื่อพระรามไปถึงสนามรบ พระลักษมณ์รีบกราบทูลเรื่องหนุมานทรยศไปเข้ากับทศกัณฐ์ แต่พระรามยังทรงแย้มพระสรวลและทรงกล่าวกับพระลักษมณ์ว่า ถ้าหนุมานทำอาถรรพ์เหมือนเมื่อวานพระองค์จะฆ่าให้ตาย ฝ่ายหนุมานตื่นขึ้นมาตอนเช้าออกจากปราสาทมาเฝ้าทศกัณฐ์ที่ท้องพระโรง ทศกัณฐ์ตรัสกับหนุมานว่า วันนี้ให้หนุมานหยุดรบสักวัน เพราะว่าเมื่อวานออกไปสู้รบยังไม่หายเหน็ดเหนื่อย แต่หนุมานเกรงว่าถ้าหยุดจะทำให้พระรามกล่าวโทษได้ว่าทำงานชักช้า หนุมานจึงลวงให้ทศกัณฐ์ออกรบเป็นแม่ทัพใหญ่ เพื่อให้พระรามสังหาร จึงทูลต่อทศกัณฐ์ขอให้ยกทัพไปวันนี้ ตนเองจะรีบจับตัวพระรามและพระลักษมณ์มาถวายให้ได้ และขอให้ทศกัณฐ์ยกกองทัพออกไปเป็นแม่ทัพใหญ่ ทศกัณฐ์ดีพระทัยที่หนุมานกล่าวเช่นนั้น จึงสั่งให้จัดเตรียมกองทัพทันที โดยให้หนุมานเป็นกองทัพหน้า เมื่อหนุมานซึ่งเป็นกองทัพหน้าเดินทางมาใกล้สนามรบ ก็คิดที่จะลวงให้ทศกัณฐ์ได้อับอายหมู่มารทั้งกองทัพ จึงสั่งให้หยุดทัพ แล้วหนุมานลงจากรถทรงเดินไปยังรถของทศกัณฐ์และทูลว่าขอให้หยุดกองทัพก่อน ตนจะร่ายมนต์กำบังกายเพื่อเข้าไปจับพระรามพระลักษณ์ ถ้าทศกัณฐ์เห็นตนลอยอยู่กลางอากาศ ขอให้เร่งพลเข้าไป ตนจะส่งพระรามพระลักษณ์ให้ทศกัณฐ์เป็นผู้สังหาร ทศกัณฐ์เชื่อและทำตามที่หนุมานบอก แล้วหนุมานก็ร่ายมนต์กำบังกาย แล้วเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้า จึงเอาหินที่ใส่กล่องดวงใจของทศกัณฐ์เหาะขึ้นไปให้หนุมานณกลางเวหาทันที ตามที่นัดหมายกันไว้ แล้วทั้งสองตนก็เหาะไปลงที่กองทัพพระราม แล้วเอากล่องดวงใจยื่นให้พระราม พระรามได้กล่องดวงใจของทศกัณฐ์ก็มีความยินดี เมื่อพระลักษณ์ทรงทราบว่าสิ่งที่หนุมานทำกับพระองค์นั้นเป็นเพียงแต่กลลวง เพื่อที่จะเอากล่องดวงใจของทศกัณฐ์มาให้ได้ จึงตรัสชมเชยในความมีปัญญาของหนุมาน พระรามตรัสยกย่องหนุมานต่อหน้าพระลักษณ์ว่า หนุมานเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดี เป็นขุนพลแก้วของพระองค์ ที่มาช่วยปราบหมู่มารทั้งหลาย หนุมานทูลต่อพระรามว่า ขณะนี้ตนกำลังลวงทศกัณฐ์ให้ยกทัพออกมาและรออยู่ที่ชายป่า โดยบอกว่าตนจะมาจับตัวพระรามพระลักษณ์ไปถวาย โดยที่ทศกัณฐ์ไม่ล่วงรู้แม้แต่น้อยว่าเป็นคนศึกของตน และเมื่อทศกัณฐ์เห็นตนกลับไปก็คงจะยกกองทัพเข้ามา ขอให้พระรามแผลงศรพรหมาสตร์ออกไป สังหารทศกัณฐ์ส่วนตนจะเอากล่องดวงใจไปด้วย และจะเป็นผู้ขยี้ดวงใจของทศกัณฐ์ เมื่อกล่าวจบ หนุมานก็พากล่องดวงใจของทศกัณฐ์เหาะขึ้นไป เมื่อทศกัณฐ์มองเห็นหนุมานเหาะมากลางอากาศ ก็สั่งให้เสนามารเร่งเคลื่อนกองทัพเดินทางต่อไป พร้อมกับบอกให้หนุมานส่งพระรามพระลักษณ์มาให้ตน เมื่อทศกัณฐ์เคลื่อนกองทัพมาใกล้สนามรบ หนุมานจึงลงมาขวางหน้า แล้วชูกล่องดวงใจเยาะเย้ยทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เห็นกล่องดวงใจของตนอยู่ในมือของหนุมานก็ตกใจหน้าซีด เหมือนกับจะตายทั้งเป็น พลางกล่าวลำเลิกบุญคุณที่ตนยอมรับไว้เป็นโอรสบุญธรรม เพื่อวิงวอนให้หนุมานคืนกล่องดวงใจ หนุมานกล่าวตอบว่า ตัวทศกัณฐ์เป็นคนที่ขาดศีลธรรม เป็นต้นเหตุให้เกิดเหตุร้ายวงยักษ์ล้มตายลงมากมาย และที่พระรามยกกองทัพมาครั้งนี้ เพราะทศกัณฐ์ไปลักเอานางสีดามเหสีของพระรามมา หากว่าทศกัณฐ์ไม่ยอมส่งนางสีดาคืน ตนก็จะไม่ส่งกล่องดวงใจให้เช่นกัน ทศกัณฐ์โต้ตอบหนุมานไปว่าที่ตนไปลักนางสีดามานั้น เพราะว่าเป็นพรหมลิขิต และแม้ว่าตัวจะตายก็จะไม่ส่งนางสีดาคืน ส่วนหนุมานนั้นไม่รู้จักบุญคุณที่ตนคิดเลี้ยงเป็นโอรสบุญธรรม หนุมานกล่าวโต้ตอบทศกัณฐ์ว่าเป็นคนชั่วร้าย และจะมากล่าวหาว่าตนไม่รู้จักบุญคุณไม่ได้ จะมากล่าวหาว่าตนหลอกลวงก็ไม่ได้ เพราะการสงครามนั้นย่อมมีกลศึก แล้วหนุมานก็ถอดเครื่องประดับและเครื่องทรงที่ทศกัณฐ์มอบให้โยนกลับไปให้ทศกัณฐ์แล้วก็เอากล่องดวงใจของทศกัณฐ์มาหลอกล่อทำท่าจะยื่นให้ ทศกัณฐ์รู้ตัวว่าเสียทีแก่หนุมานก็รู้สึกอ่อนใจ เพราะรู้ตัวว่าถ้าตนไม่ได้กล่องดวงใจคืนมาก็ต้องตายแน่นอน แต่ก็ยังทำใจแข็ง กล่าวกับหนุมานว่าตนไม่เคยกลัวตาย แต่วันนี้ขอกลับเข้ากรุงลงกาก่อน เพื่อจะได้สั่งเสียมเหสีและเหล่านางสนมต่างๆ แล้วพรุ่งนี้จะยกกองทัพมาใหม่ ทศกัณฐ์จึงสั่งโลทันให้ยกกองทัพกลับเข้ากรุงลงกา กล่าวถึงหนุมานเมื่อทำการสำเร็จจึงกลับมาทูลพระรามว่าทศกัณฐ์เลิกทัพกลับเข้ากรุงลงกาแล้ว พระรามก็สั่งเลิกทัพกลับสู่พระพลา ฝ่ายทศกัณฐ์เดินทางกลับกรุงลงกาด้วยความท้อแท้ใจ เพราะไปเสียทีแก่หนุมาน และรำพึงรำพันมาตลอดทางจนลงจากรถ และดูเหมือนว่าจะไม่มีกำลังที่จะเดินต่อไป นางมณโฑและเหล่านางสนมกำนันมองไม่เห็นเศียรและแขนซ้ายขวาของทศกัณฐ์ก็พากันตกใจ รีบวิ่งเข้าไปใกล้จึงมองเห็น และช่วยกันประคองทศกัณฐ์ขึ้นไปยังปราสาท ลางนางเข้าจูงพระกร บทจรห้อมล้อมซ้ายขวา บ้างประคองพญาอสุรา ขึ้นยังมหาปราสาทชัย ต่างพากันนวดฟันทศกัณฐ์ แล้วทศกัณฐ์ก็เล่าว่าตนเสียรู้แก่หนุมาน ที่เข้ามาหลอกลวงจนได้รับไว้เป็นโอรสบุญธรรม เพียงเพื่อที่จะไปลักเอากล่องดวงใจ และบัดนี้หนุมานได้กล่องดวงใจของตนหนีไปแล้ว และตนก็คงจะต้องตายจากนางไป เมื่อนางมณโฑและเหล่าสนมกำนันได้ฟัง ต่างพากันโศกเศร้าร้องไห้คร่ำครวญ และพร่ำรำพันถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ทศกัณฐ์กอดนางมณโฑแล้วพากันกันแสง และทศกัณฐ์บอกแก่นางมณโฑว่า หากตนสิ้นชีวิตไปแล้ว ขอให้นางไปฝากตัวอยู่กับพิเภก และขอให้มีความอดทน และพรุ่งนี้ตนก็จะลาจากนางไปแล้ว นางมณฑลทูลว่า ขอให้ทศกัณฐ์อย่าเพิ่งออกไปรบในวันพรุ่งนี้ ขอให้รออีกสักสามวัน เผื่อว่าอันตรายจะได้เบาบางลง และเหล่าสนมกำนันเห็นนางมณโฑกันแสง ก็พากันร้องไห้และคร่ำครวญรำพัน เช้าวันรุ่งขึ้น ทศกัณฐ์สั่งให้มโหธรจัดเตรียมกองทัพ เพื่อไม่ต้องการให้ใครตำหนิได้ว่าตนเกรงกลัวข้าศึก เมื่อจัดเตรียมกองทัพเสร็จ ทศกัณฐ์ก็ประกาศว่าวันนี้เป็นวันตาย แต่ก่อนตายขอฝากเกียรติให้ปรากฏไว้บนแผ่นดิน แล้วก็สำรวมใจนิมิตกายเป็นพระอินทร์ และอาบน้ำแต่งองค์ทรงเครื่อง พร้อมแล้วก็เดินออกมา นางมณโฑและเหล่าสนมกำนัน ก็พากันเข้าไปกอดบาทซ้ายขวาและร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า ทศกัณฐ์เห็นนางมณโฑและนางสนมกำนันทั้งหลายร้องไห้โศกเศร้า ทำให้ทศกัณฐ์พลอยโศกเศร้าตามไปด้วย แล้วกล่าวสั่งเสียนางมณโฑ หลังจากที่ทศกัณฐ์สั่งเสียนางมณโฑและสนมกำนันแล้ว ก็เดินออกมาจากพระราชวัง แล้วหันซ้ายแลขวาไปมองปราสาทราชวังด้วยความอาลัยกรุงลงกา ครั้นออกมานอกพระนิเวศ ทอดพระเนตรเหลือบแลซ้ายขวา พินิจพิจเพ่งดูพารา สนุกดังชั้นฟ้าสุราลัย เสียดายมหาปราสาท โอภาสดังวิมานแขไข ทั้งสามแก้วแวววามอร่ามไป เคยได้เป็นสุขมาช้านาน ทีนี้จะแลลับแล้ว ปราสาทแก้วที่เคยเกษมสาร เสียดายห้องทองอันโอฬารงามจำรัสชัชวาลตระการตา เคยฟังเสียงขับนางจำเรียง สำเนียงยั่วยวนเสน่หา เคยภิรมย์สมสุขทุกเวลา อนิจจาแต่นี้จะลับไป เห็นปราสาทมณโฑเมียรัก พญายักษ์ทอดถอนใจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งแสนอาลัย จะจำไกลจริงแล้วในครั้งนี้ ขณะที่ทศกัณฐ์เดินทางไปยังสนามรบนั้น มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเดินทางไปแต่เพียงผู้เดียว บรรยากาศเย็นยะเยือก บรรดาเสนามารไม่ร่าเริง ธงไม่โบกสะบัด มีนกแสกบินมาเฉี่ยวงอนรถ และส่งเสียงร้องดังเสียงผีป่า มีลูกอุกกาบาตตกลงมากลางกองทัพ และเกิดเป็นเปลวไฟ ใบไม้ริมทางสงบนิ่งไม่แกว่งไกว ดอกไม้ผลไม้ไม่ผลิดอกออกผล นกในป่าไม่ส่งเสียงร้อง กำกงของรถทรงเงียบกริบ ราชสีห์ลากรถไม่คึกคะนอง ท้องฟ้ามีเมฆบดบังแสงอาทิตย์จนมืดครึ้ม เหตุการณ์ต่างๆดังกล่าวล้วนแต่เป็นลางร้าย ทศกัณฐ์ก็ยังฝืนใจเร่งเคลื่อนกองทัพมาจนถึงสนามรบ ฝ่ายพระรามทรงมีความยินดีที่ได้กล่องดวงใจของทศกัณฐ์มาไว้ และเมื่อถึงเวลาก็ตรัสสั่งสุครีพให้จัดเตรียมกองทัพเพื่อออกไปต่อสู้กับทศกัณฐ์ เมื่อจัดเตรียมกองทัพพร้อมแล้ว พระรามพระลักษณ์ก็เสด็จมาขึ้นรถทรงและเคลื่อนกองทัพออกไปยังสนามรบ ทศกัณฐ์ได้ยินเสียงกองทัพของพระรามก็เกิดความหวาดกลัว แต่ก็ยังใจแข็งสั่งให้เสนามารเข้าต่อสู้กับบรรดาทหารวานร เสนามารเข้าต่อสู้ตะลุมบอนกับบรรดาทหารวานร แต่ถูกทหารวานรตีจนแตกกระจัดกระจาย และถูกสังหารตายเกลื่อนกลาด เหลือแต่เพียงโลทันซึ่งเป็นสารถีกับทศกัณฐ์เท่านั้น ทศกัณฐ์เห็นว่าเสนามารตาย เหลือเฉพาะโลทันซึ่งมีหน้าที่ขับรถและตนเท่านั้น จึงเข้าไล่ตีบรรดาทหารวานรแต่เพียงผู้เดียว จนบรรดาทหารวานรพากันหนีไปอยู่ที่หน้ารถทรงของพระราม ทศกัณฐ์จึงแผลงศร เพื่อหมายจะสังหารพระรามและพระลักษณ์ แต่ศรของทศกัณฐ์กลับไม่มีเสียง และศรกลับกลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ไปตกที่หน้ารถของพระราม ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทศกัณฐ์ต้องตกตะลึง พระรามมองเห็นทศกัณฐ์ซึ่งแปลงเป็นพระอินทร์ก็เกิดความลังเล ชักศรออกมาเงื้อง่า แต่ก็ยังไม่แผลงออกไปสักที พระลักษณ์และสิบแปดมงกุฎ รวมทั้งทหารวานรทั้งหลาย ก็พากันหลงไหลในรูปของทศกัณฐ์แปลง ฝ่ายหนุมานเห็นพระรามชักศรเงื้องง่าแต่ยังไม่แผลงออกไป เพราะหลงรูปของทศกัณฐ์ซึ่งแปลงเป็นพระอินทร์ ก็โกรธรีบเข้าไปทูลถามว่าเหตุใดจึงไม่แผลงศรออกไป และขอให้พระรามอย่าไปหลงรูปกลของทศกัณฐ์ ขอให้รีบแผลงศรพรหมาสตร์ออกไปสังหารทศกัณฐ์ เมื่อพระรามได้ฟังหนุมาน ก็ได้สติ จึงแผลงศรพรหมาสตร์ออกไปถูกอกของทศกัณฐ์พลัดตกจากรถ และงาช้างที่ปักอยู่ที่อกของทศกัณฐ์หักกระเด็นเป็นสองท่อน ขณะที่ทศกัณฐ์กำลังถูกศรล้มลงและได้รับบาดเจ็บอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นพิเภกซึ่งเป็นน้องชาย ทศกัณฐ์พยายามฝืนกายและใช้ทั้งสิบปากพูดกับพิเภกด้วยความสำนึกผิด หนุมานเห็นว่าทศกัณฐ์ต้องศรของพระรามล้มลง จึงเอาดวงใจของทศกัณฐ์มาขยี้จนแหลกละเอียดอยู่ในมือของตน ชีวิตของทศกัณฐ์ก็ดับสิ้นณบัดนั้น และหมู่เทพเทวาทั้งหลาย เมื่อเห็นพระรามสังหารทศกัณฐ์จบสิ้นชีวิตต่างพากันแซ่ซ้องสรรเสริญ ส่วนพระรามยังสงสัยว่าเพราะเหตุใดทศกัณฐ์จึงแปลงกายเป็นพระอินทร์และงาช้างที่หลุดออกมาจากอกนั้นมีความเป็นมาอย่างไร พิเภกทูลต่อพระรามว่าที่ทศกัณฐ์แปลงเป็นพระอินทร์เพราะรู้ตัวเองว่าตนเองจะต้องตาย จึงต้องการให้มีเกียรติปรากฏไว้ แต่เมื่อต้องศร ร่างก็กลับกลายเป็นทศกัณฐ์ดังเดิม และพิเภกยังเล่าความเป็นมา ถึงงาช้างที่ปักอกทศกัณฐ์ และมาหลุดออกเพราะศรของพระรามว่า เป็นงาช้างที่พระอิศวรขว้างไปปักอก และสาปไว้ให้ถอดไม่ออกจนกว่าจะถึงวันตาย เนื่องจากทศกัณฐ์ไปแย่งบุษบกของพี่ชายคือกุเรปันและกุเรปันหนีไปพึ่งพระอิศวร ทศกัณฐ์ยังตามไปฆ่าจนถึงที่อยู่ของพระอิศวรพระองค์ทรงพิโรธ จึงถอดงาช้างขว้างไปปักอกทศกัณฐ์ พระรามกล่าวกับพิเภกว่า ทศกัณฐ์เป็นยักษ์ที่หยาบช้ามากแม้แต่กับพระเชษฐาของตนเองก็ยังทำร้ายสมควรแล้วที่ตายไปและตรัสกับพิเภกว่าให้จัดการพระศพของทศกัณฐ์ตามแต่พิเภกต้องการเมื่อสั่งเสร็จแล้วก็ให้เลิกทัพกลับพลับพลา จบรามเกียรติ์เล่าเรื่องครั้งที่ยี่สิบสี่ สวัสดีครับ